กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายพี่น้อง มื้อนี้บ่าวต่ายก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง แม่น้อย แม่น้ำเซที่ว่ามื้อมื้อก่อนเพิ่นเตือนภัยแล้ว ระดับน้ำเซขึ้นหลาย อันนี้ก็คือเซจำพรเนาะพี่น้อง ที่เห็นเป็นเฮือเป็นเฮือนะ เพิ่นลอกมองพี่น้อง วิธีการทำมาหากินของ บ้านแก่กอกเมืองจำพรนะครับ ตึกแหใส่มองแหละพี่น้อง บรรยากาศก็ยามเช้าๆพี่น้องเลย เพิ่นเตือนภัยเมื่อก่อนเฮาก็ยังบ่ได้มาเห็นเฮามาเบิ่งมื้อนี้ว่า น้ำก็ลดลงแหน่แล้วพี่น้องเอ้ย ฝั่งนั้นก็สิเป็นทางไปเมืองชลบุรีเนาะ เป็นหลองมอง โอ้ย หลายคักพี่น้อง เมื่อวานนี่ปลาสอยขึ้นพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ ตาม แคมแม่น้ำของแม่น้ำเซพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่าวต่ายก็ว่าผิดว่าถูกพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ธรรมชาติอัน แคมแม่น้ำเซจำพรพี่น้อง แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยธรรมชาติบ้านเฮาก็เป็นแบบนี้แหละ บ่าวต่ายพามาเบิ่งก็อยู่ป้องต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้นี่ก็คือท่าวัด ท่าวัดบ้าน บ้านแก้งกอกกลางบ้านแก้งกอกกลางพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นเฮือนของชาวบ้านพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นวัด อันนี้วัดนี่เพิ่นเอิ้นว่าวัดใหญ่วัดใหญ่วัดแก่งกอกกลาง ให้พี่น้องเบิ่ง รอบๆ ขึ้นไปทางนั้นก็สิเป็น ขัวข้าม แม่น้ำเซพี่น้องเอ้ย ขัวข้ามไปเมืองชนบุรี ลองมองพี่น้อง ทางนั้นเพิ่นก็ลองคือกันพี่น้อง แนมไปเห็นแต่เรือ ว่าบ้านแก่งกอกเฮานี่ก็ อาชีพก็ทำทำมาหากินก็ หาปลาพี่น้องเอ้ย อาชีพหลักๆก็หาปลาแหละพี่น้อง เพราะบ้านเฮามันก็ปูปลาก็หลาย มื้อนี้บ่าวต่ายก็สิมาหาคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิมาหว่านแหพี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าสิหมานบ่หมานพี่น้อง ป๊าดโธ่เพิ่นตึกแหพี่น้องเอ้ยได้บักหลายเด้อ อุ้ยทางนี้ก็จะเต็มของพู้ อุ้ย ตึกแหอยู่ ขัวเซจำพรน่ะพี่น้อง ป๊าดโธ่ ได้หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมาตึกคือกันแหล้วพี่น้องเอ้ยจักสิได้บ่ได้ มาเบิ่งมาโซนนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิหมานบ่หมาน บรรยากาศขัวเซจำพรตึกเพิ่นก็สิยืนตึกอยู่ขัวเลยพี่น้องเอ้ย ตึกแบบสี่เลยเด้อพี่น้อง ขี่ทางนี้ก็ตึกพี่น้อง
หวานนะครัวบ่ โอ้ย
ว่าคันมึงมาว่านี่เขาก็บ่ได้นะ มันมาวันนี้มันต่างนะมันเห็น
หวานนะครัวเลย สิวันแม่ โอ้ย ถือโลก
ลอยแบบสี่เลย อ๋อ
มันอาพันแล้วเหรอคือ
มันมีเสียงดังเสียงหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเสียงขัว รถเป็นแล่นในขัว มันนี่บ่าวต่ายก็มากับน้องเต่า แต่ก็น้องลิ้ง
ยังไม่ได้ลูกหันนะกล้องจะหันเราขึ้นมาแล้ว
มันสิหวานอีกเลยพี่น้อง
มึงปลามึงปลาบักหลา
เดี๋ยวเดี๋ยว กูบ้า บาทละร้อยบาทละร้อย
โอ้ย
ปลาอยู่นอกปลา
ถึกแล้วโอ้ปลา ถึกฮอดอยู่เทิงโอ้ อุ้ยหลายค่ะ
ก็ใหญ่เลยล่ะ
ปลาโธ่โห
มันคือข้าม
เอาไปสิมาหวานนี้คือกันพี่น้องกันมื้อนี้ เบิ่งมาชมนำกันว่าสิได้บ่ได้
ของเรานี่
เก็บไว้ก่อน
ไอ้บอกตามกันนะ ไม่พิษโจย เราเป็นของเรา
แค่ซื้อห้าสิบกันเลย
บาลโต้
แห่น้อยๆนี่มันแบบนี้
บ่ได้กินเนาะ ต่อให้ยัง
ขนาดนี้บุตร
ลงไปมันก็พ้นแล้ว เพื่อลงไปฮอดขี้ดินพ้น
โต
เพื่อฮอดขี้ดินฮอดได้บ่หัวซ้ำหัวนี่
โอ้ยมันหุบหุบแต่อยู่เทิงแล้ว
ที่บ้านนี่ยังบ่ถึงเนาะ
ได้สามตัว
ตัวมันแรงมาตั้มมันสุดเลย
น้ำไหลยู่เข้าอีกเนาะ บ่ไหวแต่โดดน้ำนี่แหละเมื่อยโดดแห้งเลย
โอ้มันมีแห้งนะมันเย็น
โอ้ย
นี่มันยังบ่ไหลปานใดมือก่อนมาเฮ็ดโอ้ตีใจจะขาด เพื่อเพื่อเอาแห่เด้อผู้
เห็นบ่บัด ก็ไปถ่ายอยู่รถบัสแข่งขันแข่งขัน
มันถึงมัน
ปลาเนี่ยมีแต่ตาก ไว้
แต่เมียเขาจะ
คนกินไง
ใกล้ที่ก่อน
ปลาแดกก็เฮ็ด บ่ได้เอาบ่รู้ใส่ขี้ดอก เฮ็ดน้ำขี้ สิกินบ่ เหม็นบ่นั่นบ่มัน
มันบ่คัก
เจ้าพ่อลูกเอ้ยท่านพ่อ ที่ว่ากินขาดบ่โลกท่านอยากกินปลา
เอาลูกตายเลย
ตุ้มนะลุง ตุ้มด้วยเรื่อง ตุ้มก็
พากันเอาแป้งแม่ขึ้นไปงอยเทียบ
ปลาลิ้นหมา
มันเห็นบอกมันดีมันยังบ่ครึ่งครับมันบ่ครึ่งกว้าง
มันบ่แม่นมันยืนสูง
มันยืนนั่นนั่น ยืนสูงเจ้าพยันตกบัดนี้ชวนงอยเจ้านั่น
นี่ก่อน
บ่แม่นเมาโคตรพ่อคนแม่ปลาเด้อนี่เด้อ อ่ะลุ้นลุ้นลุ้น
ใส่กิน อุ้ยหมานอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เฮาก็หมานอยู่พี่น้อง
ม่วนเด้อคันคันมาโดดขัวนี่ผู้เฒ่ามาโดดเขาว่าเป็นบ้า อันนี้มาโดดน้ำเหเราโตนน้ำเหเล่าเขาอ่ะ คันไผอยากย้อนยุคแต่ข้าวยังน้อยตอนพ่อแม่ให้ไปโตน้ำ
ถือกหลายอยู่เลยพี่น้องเอ้ยชี้เลย
มาโลดมาโตนขัวเขาบ่ให้
หมานหมานอยู่
เขาก็บอกว่าพี่บ้าอีกเขาก็ว่าโอ้แล้วโตนน้ำเหเล่า โตนอยู่สองมือน่ะแสบข้อเบิดเลยเดี๋ยวนี้
อุ้ยน้องลิ่งกินบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ตึกแหน้ำเขาก็จักบาท โอ้โหหลายคนมาเบิ่งอยู่
ไปติด
จักหน่อยจักหน่อยมึงนางมุกเขาจะกูกูมีมุกจะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เด้พี่เขาดังกี่กินก่อนบ่พอตายก็ดี
มันหมานนำกันพี่น้อง
อยู่กับรถ โอ้เจ้า เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยชอบมา เอาเอาของกูแหละเออ
ตัวไหนนี่
แยงแยงตัวพี่แยงเขียว
เนี่ยขาวเลยนะ
อันนี้แยงฟ้าแยงเขียวคือ
ตัวนี้นะอ๋ออ๋อเดี๋ยวเราทำนะเอารถไปเขานี่
ตัวนี้ไหนเสี่ยว
ฮะ
ตัวพี่ของ
เขียวขั้วขาวมึงบอกว่าเขียวบ่
เขียว
ตากูตา หายหมดเขียวหมดเรา
อันตึกน้ำเขาก่อนมีมีลางคนว่าแสนมามึงมีแต่เว่าบ่ตึกว่าซั่น
บ่ได้ต่อ เอาเลยพุ่นล่ะ
มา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 แดดได้ บ้าได้ไปนั่งเผาบักลาตากแดดอยู่ฮะ
สี่เลย คลิปนี้ก็สมาภาคควรเลยเด้อพี่น้องบ่าวต่ายก็จะจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง